บ่งามสำคนขายอันอันนั้นดอกดิ
เคยสิสู่
เนาะ
ผู้ใดมามื้อนี้นะ
อันแม่แม่ค้าขายอันนี้เนาะ
ฮะ
ผู้ขายยาน่ะขี้ร้ายคันคันงามน่ะได้ผัวแล้วป่านนี้น่ะ
ผู้ใดมา
เอาเลย
อ่า เห็นแล้วบ่
<laughs>
เราเราบ่ทันได้ใช่บ่
บ่แล้วเรานั่นได้แล้วว่าผู้ขายยานั้นบ่บ่ขี้ร้ายกว่าเรานี่คันงามงามคือเราก็ได้ผัวแล้วเราได้แล้วผัว
เฮ้อ บ่ได้ บ่ได้ขี้ร้ายแล้วบ่ได้ผัวสองเลยเด้อ
อ๋อเพิ่น
ได้ผัว
<laughs>
ได้ผัวโชงแล้วตู้
ชองแล้วบ่
ไอ้งูด
เออผู้ที่สองก็ตายแหละ
เอาเลย
มีแต่เจ้าแหล้วผู้ผู้ห่างข่อยบ่ได้ผู้ห่างได้ข่อยลูกข่อยก็ได้ ลูกข่อยก็ได้สิบคนผู้
บ่ ผู้ที่หนึ่งนั่นตายแล้วผู้ที่สองนั่นอันผู้ขับรถเมื่อนั้นน่ะบ่
เออเสียใจเด้อคนละคนเด้อ
เอ้า ในใช้จะผู้ที่สองคือคนบ่เห็น
ซูเปอร์รถซูเปอร์รถอันนั้นก็ได้พวก
ซุปเปอร์โดด
อัน
แท็กซี่
เพิ่นว่านะ
จะเพิ่รถแป๊บชีน่ะบ่
โอ้ยหาว่าไปมันเลย
แบบซี่
ผู้ผู้ที่สองนั่นใช้ใช้จะคนบ่เห็น คันว่าเว้าใช้ผู้อันอันอยู่ในหน้าจอนี่เพิ่นว่าลูก
อืม
ผู้ใดฉันนะใช้ผู้ที่สองบ่เห็นเปิดไมค์ค่อยเบิ่งแหน่
นะเจ้าใช้น้องของมันมาหดดอกไม้นำมันใส่เก่งกอกมันมาหดอันสวนยางนำ
อัน
อื
บางยามเลย
ม
เจ้าว่า
เห็นว่ามันแท็กเข้ามาในเฟซนะ
เจ้าว่าผัวผู้ที่สองนะใช้ฉันผู้ที่สองนั่นผู้นึงว่าตายนะผู้
ที่สองกับที่สองกับปลากันเลยโสเพียง
เอาผู้ที่สองก็ตายแล้วตายสองเลยจะบ่ผัวนั่น
แต่ว่าสิบ
เอาเลย
เออ
เออโธ่ พังเว้านี่ พังเว้านี่จักหน่อยคนไทยนี่สิไปจ้างให้เจ้าเอาเขมิ้นน้ำตายเบิดเมืองเขมิ้นน่ะ
<laughs>
เอ้า ขวงผัว จะไปเอาเบิดเขมิ้นในเมืองเขมิ้นนั่นให้เขาตายเบิดนั่นไทยให้เจ้าเป็นนายกบัดนี้
แหงกระติกสักกล่าวแหงกระติกโอ้ย
โอ้ย
ว่าไป ว่าไปสุ่มสี่สุ่มห้า
ชาวงามเอ้ย ชาวงามเอ้ยวะ
อืม
กักนั้นเนาะ
คันว่าว่าโตงามบัดได้ผัว พุทธอันนั้นบ่ทันได้มีผัวช้ำ
คุยกันทุกมื้อบ่ประตู
คอยว่าเล่าหันงามนี่สาวอันนี้นี่เรางาม
เอาก็งามแล้ว
อืม
สาวอันนี้นี่นี่นี่
เออ ในใช้ยานั่นเจ้าชี้ออกมาอันเจ้าให้คนมายาพี่ยังแน่ มันดีพี่ชัง
เอดูดี
ยังอีกไงนะ
ฮะ
เอ
เอ
สินค้า
ดูดี
ส โอดี
ใหม่บ่
เอส โอ ดี บ่
เออดีพี่ชังอันยานั่นดีพี่ชัง
กินข้าวแซ่บนอนมารับผู้ที่พักผ่อนหน่อย
อื
มีบ่ยาอัน
ม
เวทโอดี
บ่
เอส โอ ดี
ยาผู้ชาวหมักนะมีบ่ข่อยสิไปชื่อเอาสิบล้านข่อยก็สิให้ถุงหนึ่ง
เอาเลย
ข่อยมันบ่
ยาผู้สาวหมัก
บ่มีผู้ชาวหมักเลยเนี่ยนะบ่มีผู้เอาข่อยนี่
แต่ก็นี่นี่ยาผู้สาวหมัก นี่แหละเอสโอดีนี่แหละ
เอส โอดีกินข้าวแซ่บนอนหลับบ่
ยาตัวนี้นั่นผู้ชาวหมักบ่คันกินแหละ
อืม
เว้าอีหลีบ่มื้ออื่นข้อยสิไปเอา
มันบำรุงสุขภาพผู้ที่เฮ็ดเวียกหนักพักผ่อนน้อยกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับ
ข้อยบัดบ่เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ได
อื ม
ผู้น้อยผู้เฒ่ากินได้เบิดบ่
กินได้หมดเด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่ากินได้เบิด
อืมราคาเท่าใดบ่เอื้อย
ส่ำเจ้าน่ะก็กินได้บำรุงสุขภาพ
เอา
อืม
พังเราถามมันเช้าเช้านี่ถามราคาเท่าใดเอื้อยแล้ววะ
ต้านโรค แล้วก็ต้านโรคมะเร็ง หือ
เช้านี่เราถามเจ้าว่าราคาเท่าใดเอื้อยแล้วว่าเราถามเจ้านั่น
ราคาบ่
แม่น
โดย
ห้าแสนหกสิบพัน
อื
มันเป็นอะไรเป็นน้ำเป็นหรือเป็นเม็ดเนี่ยเป็นน้ำเป็นเม็ดบ่
ม
ยินบ่เราถามเจ้านั่นเป็นน้ำหรือเป็นเม็ดแล้ว
มันบ่ได้ยินมันเป็นซองเป็นน้ำเป็นซองนี่เป็นซอง
โอ
ทรงสิทรง้คือกาแฟนี่บ่
มันเป็นซองคือคือแบบคือแบบนี้นะ
มันมันมันคือกระเพนี่บ่
เบิ่งเป็นได
เป็นซองมันนี่เป็นซองนี่คือเป็นซองคือกีตาร์มันมี
โอ
โ
้
สามสิบ
อ้
แบบนี้เนาะ
สามสิบซองในในศพตัวนี้
สามสิบซอง
ตัวนี้ข่อยกินแล้วข่อยเอาศพมันเมี่ยนข่อยบ่ได้ทิ่ม
อืม
มันเป็นแบบนี้เป็นซองแบบนี้
โดยโดย แม่ค้าเพิ่นก็ขาย
แน่นี่บ่เห็น
ยามเฮา
เองเนาะ
บ่นี่นี่
สินอนเฮาก็กินเออตัวนี้แหละโตข่อยให้เจ้าซื้อนะเจ้าจังสิได้เมียใหม่แน่
เอ่อ
เอ
เอาเลย
อันนี้บ่
อ
แม่น
เอ่อ
เอส โอ ดี เนาะชื่อยาเพิ่น
เอส โอ ดี แต่ก่อนสิกิน เอส โอ ดี ต้องล้างลำไส้ก่อนได้ดีท็อกลำไส้ก่อนไฟตัววีดิบหรือไฟตัววีก็ได้
อื
มันมีไฟตัววีสีเขียวแล้วก็ไฟตัววีสีสีม่วง
ม โดย โดย
ข้อยสิไปชื่อเอายานั่นซะก่อนพังมือก่อนข้อยจังสิมาชื่อยานำเจ้า
สาดหน้าต้นบ๊ายบายบ่
เอาเลย
บ่ข้อยชื่อยาย่างไปก็ได้หั่นนะเออ
เออยังว่าแหละสาดหน้าต้นบ๊ายบายบ่จังสิมาซื้อ
เออเออเออนึ่งข้าวให้กินก็ได้นั่นยานั่นนั่นเฮ็ดกินแกงปลาให้
เออคันผู้บ่ยืนตายก่อนเนาะ
ยินบ่
เออสิมาซื้อ
ยายาข้อยต้องการนี่แกงปลาให้กินก็ได้นึ่งข้าวให้กินก็ได้นะไปย่ายงัวไปมันก็ไปยานี่นั่นข้อยอยากได้ยาตัวนั้นเดี๋ยวนี้นั่นหากยังบ่ทันได้เจ้าเจ้าว่าสิไปเบิ่งให้อยู่แก้งกอกว่าฉันไม่ชะม้อยเป็นอะไร
โอ้เข้าใจแล้วติดต่อหาเราบ่ได้
แน่
เราบ่เปิดเน็ตเข้าใจแล้ว
<laughs> มันงงอะไรเติบ
ท่านเข้าใจแล้วบ่บัดนี้ยาข้อยจะกินนั่น
เข้าใจแล้ว
อ่าอันนั้นยา
เราบ่เปิดเน็ต
ยาตัวนั้นยามีแห้งยาข่อยนั่นคันค่อยกินตัวนั้นมีแห้งโลด
โดย
เออพอแกะพอเสียแกะเราบ่เปิดเน็ต
อืม
เราก็อยู่แก่งกอกคือกัน
เอ
เออโทรหาเราบ่ได้
อ เออเอ
สิหาให้ดอก
อยายามือชองเหมาะ
มือสองมือสอง
เออมื้อชองมื้อชามก็เอาเด้อ
มือสองแต่ดีไดดีได
ฮะ อันใดก็
ดีได มือสองแต่ดีไดเราดีได
อื
เออมากันตัวมันดีนั่นแหละกินแล้วมันมีแห้งโลดนั่น
ม
อืม
เนาะประตู
ใช่เราเอาเอามาก็ กินก็มิดเชม้อยอยู่ฮอดบ่มีเหือมีแห้งบ่ได้ได้เอาไปเอามาโลด คิวฮอดยากินก็กินบ่ได้ <laughs> โอ้บ่เป็น ก็กินแล้วก็มีแห้งโลดเออใครได้บ่เนาะ เออราคาเท่าไรก็สิชื่อเอาดอกอันนั้นน่ะ
อืม
ใช่เรากินเบิ่ง ชบหนึ่งช้องชบมันบ่มื้อ มื้อเช้ากินหรือมื้อแลงกินรถเอาไปเอามาเราเปิดยาโอ้ยบ่ได้แล้วอันไหน กินไปได้แห้งมันเขาเออมักในนั้นแหละข่อยนั่น
มักแล้วนะเนาะ
เออมักในนั้นแหละ อันเจ้าว่ากินมื้อละห่อเด้อว่าซั่นข่อยสิกินมื้อสอง คันมันแซ่บมันได้ ยามีแห้งนั่นข่อยแห้งอยากให้มันมีแห้งนี่ ข่อยมันเมื่อยนำบ่ได้กินยาอันนั้นแหละเดี๋ยวนี้นั่นเมื่อยอยู่เดี๋ยวนี้นั่นคันได้ยานำมากิน
นี่กินตัวนี้เขาก็มีแห้งหรือบ่หากินยาตัวนั้น
น่ะ
กินตัวนี้เขามีแห้ง
กินยาน้ำเจ้าอันใด
เต็มโลกโลก
บ่ ยาน้ำ
แมน
ยาน้ำเจ้านั่นบ่
แมน
เออพุ่นแล้วบัดข่อยไปพุ่นแล้วจังสิแกะห่อมันกินเบิ่ง มันแซ่บบ่หรือบ่แซ่บก็ สิไปพุ่นละลงมาแต่เมืองน้องซะก่อนจังสิไป
สมุนได้หลายคนเนาะสิเอาผู้ใดก็บ่เอาเนาะ
โอ้ย บ่แม่นข่อยไปอ่านเอาเมียเอาอันนั้นได้เอายาได้อันเมืองนองข่อยไปเอาเงินข่อยได้ เข้าใจบ่ล่ะข่อยเว้าสู่เจ้าพังแหละเขาบ่พากมาให้เด้นี่นะข่อยสิคิดเอาเองข่อย
อืม เด้เอาบัญชีผู้นี้เด้ให้เขาเจ้าโอนมาให้เอาบัญชีผู้ละมาลง YouTube
มันบ่โอนนะเดี๋ยวนี้
เขาบ่กล้าโอน
แต่ให้เอามาให้ก็ยังบ่มาเดี๋ยวนี้นั่นให้ขึ้นไปเองเดี๋ยวนี้นะโอ้ยฉันข่อยบัดสิยากไปอย่างนี้
เงินมันหลายโพดเนาะ
เอาโก้ยเขาย่านเจ้าใจบ่เลย ข่อยจังว่าสิเอารถใหญ่นี่ขึ้นไปมื้ออื่นนั่น
อืม
ถึงน้องข่อยถึงปกชแน่บางเทื่อก็คันพ่อบ้านเพิ่นบ่ข้าก็สิเอาพ่อบ้านเพิ่นไปนำ
อืม
ไปหาอัน ชอกของอัน ป่านำหนทางนี่มากิน คือจะกินนั่น หากมันมีนั่นอยากกินแนวนึงเดี๋ยวนี้อยากกินแลน
โดย
เออได้แลนนี่
มุกกินว่าประตูเห็นมุกบ่
แลนมาแกงมาออมกินคัก
อืม
พากันกินข้าวแล้วไป
ๆฮะ
พากันกินข้าวแล้วบ่
ถามไผถามมันลูกบ่
ถามถามสาวนี่
โอ้กินแล้ว
ถาม
เออเออยังบ่ทันได้กิน
ปัดทุ มันสิสองโมงเลยคือบ่เฮ็ดให้เรากินปั้นคือว่าจับไก่ต้มไก่แต่คืนนี้
เฮ็ดและนาไก่นั่นเฮ็ดและนาเดี๋ยวนี้นะหากยังบ่ทันเอาออกมาชูกินเดี๋ยวนี้นะข่อยกินกับพวนข่อยปัวเขาอันเด้ข่อยเขามาปัวน้ำข่อยนี่แหละเรากินแล้วเราเมื่อแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อืม
เราเมื่อแล้วเราอันนั้นเราอยู่ใช้ท่าหยังก็
ย่านย่านย่านว่าข้างน้ำตุ่มแขกเมื่อ
ทางบ้านท่าโพบ่
บ้านท่า
อะไรจัง
ท่า
โพ
ย่อมาให้กิน
โพบ่
แม่น
ปานบัวานะ
เราอยู่ท่าโพพุ่นนั้นน่ะเราเมื่อแล้วนั่นกินแล้วเรานั่น
อืม
กินต้มไก่น้ำข่อยเนี่ย
บ้านท่าโพ
เรามาแต่เช้าพุ่น
เพิ่นก็เบิ่งคลิปเพิ่นก็เบิ่งในคลิปเนาะพ่อตุ
ผู้ใดนี่บ่แหล่บ่หรือผู้ใดหรือบ่เจิด หรือบ่สิประเสริฐมานี่
บ
สิไปเสิร์ฟเพิ่นบ่มาเพิ่นคาสอนมื้อนี้วันจันทร์
่ เพิ่นค่าสอน
อาจารย์เพิ่นคาสอน
เลาบ่ได้มา เพิ่นคาสอนมื้อนี้
เพิ่นเป็นเป็นครูสอนเด้เพิ่นบ่ได้มา
แม่น
อืมมันบ่แม่นว่าวันพักเด้หากหลังเทื่อเราก็
เป็นวันจันทร์
ตอนแลงเราก็ชะลูดมาได้แต่ละเทื่อก็ดี
โอ
ช่วงแลงๆเนาะส่วนห้ลาย
คือคือมื้อนั้นเราก็ช้อนหักตอนแลงนะ
โดย
เราก็มา
เออ
อืม เมื่อใดแบบว่าบ่มีสอน
นั่นเออแปลว่า
เพิ่นบ่มีชั่วโมงสอนแล้วเพิ่นมาเนาะว่า
โรงเรียนเนาะ
เออ
ง่าย
อื
สมมุติว่าเราเข้าชอนตอนแลงเราก็พักนิดน้อย
ม
ๆอืม
บ่ได้เข้าเด้อตอนแลงเราก็มาพี่
แม่นๆ
นะเราก็มีรายการคือกัน
<laughs> โดย
บ่แม่นเราบ่มี
เอส โอ ดี กับคูตาคูตานี่กินให้ผิวสวยผิวสดใสบำรุงผากะ
อื
ข่อยจะกินตัวนั้นแหละให้ข่อยงามๆผู้ชาวจังมักข่อยนี่
ม
<laughs>
จนเขาว่าป้าเทพอันพระเอกเมืองลาวเขาว่านี่เขาเห็นข่อยโอ้ย
คนดัง คนดังแห่ง
ขึ้นไป
YouTube
เออขึ้นไปทางเมืองพีนเชโปนนี่ผู้ชาว
ผู้ใดนี่
ฮะ
ซื้อ Facebook แล้วผู้ใดนี่
คนไหน คนไปกี้นี้
โดยเจ้าก็แมนเราก็แมน
อันชื่อบ่าวศรีรัตน์ ชื่อ Facebook
เมาชีลัดเด้อชื่อ้
โอ
เบ็ดพุก
YouTube สีหลัก
แม่น
แม่น
อืมเจ้ามาเอาระบ่นะฮะกาบต้านหาซื้อระบ่ขายระบ่
เขามาให้ข่อยกลับละพันกีบนี่ข่อยบอกขายข่อยยาเมื่อไรได้มาแล้วกับตู้พายตู้พายพาเข้ามามาแล้วมาเห็นกับตาลแล้วมาให้กลับละพันกีบนี่โอ้โหเบิดกับตาลนี่ก็ได้บ้านสองร้อยก็ช่องแสนหุ้ยข่อยจะขายพานโลดปีกายนี่ข่อยก็ขายพานโลดล้านหนึ่งปีนี้ก็บัวดอกล้านหนึ่งหกเจ็ดแสนนี่ก็สิขายอยู่
เออเจ้าขายหยกหมดเลยบ่ได้ขายเป็นกาบ
เขาก็ บ่บ่ขายนะเขาจะให้กาบละพันเฮ้ยอย่าอย่าอย่าบ่ได้ขายก็สิปาแม่นี่น้ำลายเพียงปีหน้าจังสิขายมันสิเอาอันช่องล้านพุ่นปีหน้านี่เฮ้ยเห็นนกเพิ่นถอยหลังยาวๆก็อย่าหัวเขาน้ำลายเพียงนะมันบ่เน่าบ่เปื่อยดอกคันข่อยอยากเฮ็ดหัวซื่อๆดอกก็ข่อยสิขายนะเขาตัดลงมาแล้วอันกาบมันน่ะข่อยไปตีซะละเป็นหาวหัวนะตีตีเสียงัวนี่โอ้ยงัวนี่มันบ่ป้อนเนาะดังออกมันของมันเป็นหนามเด้
อืม
ฉันนะแล้วโลดคันเอากาบตาลเฮ็ดนั่นมันก็มันพร้อมได้กุ้มปีพุ่นอะไรปีกว่าพุ่นอีกเฮาตีบ่ให้มันถึกดินถึกหยังนั่นเล็กตะปูตอกใส่ลักหัวนี่ตอกตอกตอกใส่โอ้ยแล้วชาติโลดฉันนะมาปัดมาให้อันเพิ่นไปรอเบิ่งการตาลนั่นแล้วมาขายบ่กันอันนั้นการละพันเพิ่นบ่บ่บ่ว่ะเพิ่นก็หอบเมื่อเด้เอ้าเมื่อก็ตายก็เมื่อนะมันก็เชียร์อันค่าน้ำมันมาหลายเติบก็มาแต่บ้านฮอดพี่ก็ดีเบิดแล้วจากกันแสนสองแสนนั่นรถหุ่นใดซับ
อืม
คือเพิ่นเอารถหุ่นใดได้มามาแล้วก็อยู่พุ่นแล้วภาคห้วยพุ่นเพิ่นย่างมาบัดมาถามมาเลาะเบิ่งเบิดนะกกตาลนะโอ้ยกกตาลมัน
อืม
ได้มาได้เสียน้ำมันละน้ำ
ยังเช้ากว่าต้น อย่าแล้วบ่เอาแล้วก็บ่เอานะไล่เพียง
ตู้ไพ่เรายังบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกติพ่อตุ
โอ้ยมันสิไปไสมันบ่ได้ไปดอก
อื ม
มันออกพรรษานี่มันว่ามันสิจ้างคนเลื่อยไม้เฮ็ดเทือนมัน
โอ
มันว่า
้
เป็นจะได้ใส่ยาสีฟันน่ะสบู่ของเจ้าค่ะ
คักไดบ่
ตักบ่
บ่าวอันตัดเอาน้ำข่อยอันเมื่ออันชูนั่นก็บ่าวเจือดนั่นเราก็ว่าคักเราโอ้ยคักอีหลีตู้เอ้ยเราว่าเบาอีหลี
แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่ง
เออเออเออ
อืม
คนเขามาห้านนะจำกันกับชาวอันนี้อยู่อันบ้านนั้นชนามชัยนี่
โดย
อันชนามชัยในชวันนี่ก็มีไหน
มีบ่พ่อตุ
มี
โอ
เอาที่บ้านเมืองหวะนี่
้จักเลยเราบ่เคยบ่เคยไป
อันเจ้าว่าคอยก็บ่เคยเห็นบ้านนี้แหละมื้อนั้นน่ะอันตัวเองโทรไปโทรใช้ลาวนั่น
อืม
อันเจ้าอยู่บ้านใดวะเดี๋ยวนี้นะเขาอยู่ชนามชัยแล้วเอาอยู่วังคุ้มใดเอานี่แหละทางรถนี่เราเอาแล้วแม่นแม่นไผ
เออ ถามใหม่เป็นจังไดเจ้าใส่ยาสีฟันกับมันสบู่น่ะ
เอายาชีพันอันนั้นแล้วคอยจังว่าว่ายาชีพันนี่นั่นแค่วคอยนั้นมันแค่วอันแค่วกกนี่แค่วอันตัวนี้เนี่ยมันมันคุ้ยแม่นบ่มันคุ้ยแล้วถึงเจ็บพร้อมเวลาเฮาย่ำเขาแล้วมันนูนขึ้นแล้วมันมันค้ำหมู่เมียนนะแปลว่ามันสูงกว่าหมู่แล้วก็ถอยถอยอันลงแล้วบัดนี้แล้วก็เอามือโจกเข้าไปก็หนีกมันลงแม่นบ่
โดย
แล้วก็ย่ำได้สบายก็บ่เฮิงเลยได้นี่กินบ่พอเบิดคำก็นูนกันขึ้นอีกบัดนี้บัดนี้เราค่อยมา
มัน
มาใช้อันยาชีพันนี่เลยมันลงเลยบัดนี้เราแน่นเลยบัดนี้เราค่อยก็ตะกี้ค่อยว่าสิไปลกแล้ว
โอ
มันแน่นมันแน่นเลยแล้วก็ข้อยก็ย่าเลยไปถามมันบ่อนอันชิโลกแขวนั่นหลายไปได้ว่าโลกออกนี่พันหนึ่งเราอ่ะโห
้ เจ้า เจ้าพัด เจ้าพัดอันนั้นเด้อเจ้าพัดเศร้าแรงคันเจ้ามันและเศร้าแรงเจ้าพัดเลยขาบหินปูนในปากเฮามันก็สิหลุดออก
บ่บ่ค่อยพัดแต่เมื่อเช้า
ปากมันโตที่จะเจ็บของมันเศร้าบ่ปากมันโตโตคันมันบวมมันเศร้าบ่
ค่อย ค่อยพัดแต่เมื่อเช้า กัดชิบูนี่มื้อหนึ่งสามเทื่อค่อยสูอยากเบิดเลยไดยังบ่หลายปานใดยังครึ่งเลยนะ
ไม่ยังสิเบิด
ครึ่งแล้วค่อยชูนั่นชบูนั่น
โอ้สบู่นะบ่ยาสีฟันนั่นนะเศร้าเลยที่ปากบวม
เออ เออเอออันวางเช้านี่ค่อยชูเลยมันบ่ค่อยอาบน้ำเลยของว่าชุมมันสิมาเอาใบตาลน่ะค่อยชูค่อยอาบน้ำลงไปตู้ไฟว่าเด้อจะมาหอมแท้เพิ่นว่าผู้บ่าวนี่เพิ่นว่ากับข่อยได้ตู้ไฟน่ะเอาก็หอมแล้วไผสิคือโตนั่นเนาะกายว่าชาว่าก็ยังเหม็นอยู่นี่ว่ะโอ้มึง
อืม
อันมึงเอาอันน้ำหอมหยังเพิ่นว่าได้ชูเอาน้ำหอมนะในชบูนี่เทิงกันว่ะเอออันนี้แหละมันถึกแล้วว่าอันกินโตกินโตหายกินไก่หอมน่ะนะมันถึกอันนี้แหละชบูนี่ถึกอีหลีหอมมะหลีคันผู้บด
โอ้ ยาสีฟันในห้องมืดครึ่งหรือยัง
เออโอ้ยยังหลายอันชื่อพันนั่นของบ่ได้ใช้หลายนะปั๊ม
เช้าแรงเด้ คันมันแหละยามมื้อเช้ายามมื้อแลงแล้วก็พัด
ประมาณว่า
ก็ถูแขว
ช้ำในมัก
ขาดขาดหินปูนมันก็สิหลุดออก
อันค่อยค่อยบีบออกประมาณช้ำในมักงิ้วนะปาเทพองมันบ่ว่าเหลือปากอีกว่าฮอดอันที่พันน่ะธรรมดาเฮานี่นะอันนั้นเชยโอ้ยบ่ว่ามักใหญ่ช้ำในมัก
คัน
งิ้วชามชีหมากคุณจังช้ำมันนี่
คันแขวเจ้าไข่เด้เศร้าเลยบ่
เช้าแล้วเช้าไปแล้วพันแควไข่นะอันตะกี้มันเจ็บเด้มันเจ็บเด้แควข่อยอยู่เบื้องขวานี่แควโคกข่อยนั่นข่อยว่าสิไปถอนเขาว่าอยากได้พันหนึ่งโอ้ยแล้วจะก่อนว่าสิถอนบัดข่อยไปสั่งชื่ออันยาชูพันนี่มาหลุดไปใช้ยาเนี่ยบ่แน่นช้ำโอ้ยข่อยก็บ่ถอนเลยแล้วบัดนี้ได้เพียงเจ็บเจ็บก็บ่ได้เจ็บตะกี้นั่นกินแล้วก็มุหมุนหมู่ขึ้นแปลว่ามันมันดอนนะแปลว่ามัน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 สิอยู่ปกตินะเวลาเฮายำเข้ายำหยังมันดอนขึ้นบัดนี้แล้วเฮายำบ่ได้บัดนี้มันมันหมุนหมู่เมียนน่ะนะยำบ่คุ้มบัดนี้เดี๋ยวนี้โอ้ยคักปานหยังเดี๋ยวนี้นั่นตะกี้นั้นยำบ่ได้เบื้องมันเบื้องมันเจ็บเบื้องเบื้องมันทูนคืนนี่เดี๋ยวนี้ยำได้บ่สุดทางเลยเดี๋ยวนี้นะโอ้ยว่าคักแล้วอ่ะ
เออ เออ
ชูพันนี่นะอันชบูนั่น
ยาสีฟัน
ช
ยาสีฟันเป็นปินเต
เออชบูนั่นก็เขาสิชูดูนั่นคือว่าชูชูแล้วเนี่ยเฮาออกมาเนาะเฮาเช็ดกระตุนกระโตแล้วเฮาเอามาโฮมเชื่อคือเราเบาว่องว่าหนึ่งอะนะ
โดย
โอ้สำคัญเด้ออันนี้
เจ้ามักมักแม่นเจ้าหูเจ้าหูแล้วเจ้าก็มักแม่นมักแม่นจักสามนาทีหาหานาทีแล้วมักแล้วก็ทูไปทูมาแล้วมักมักแล้วก็
เออ เออ
อาบน้ำล้างแล้วมันก็ขี้ไคลมันก็เปื่อยออกเลย
ค่อยอาบแล้วก็ถูนะ ค่อยนุ่งผ้าคักๆแล้วก็อาบแล้วก็กระถูทั่วเบิดกระตุนกระโตค่อยนี่ค่อยก็ย่างบ่แม่นค่อยสิอยู่ในอูน้ำเด้อค่อยไปหั่นไปนี่ลางเทื่อกระตุนจนกระโตก็อยากแห้งผู้ใด ข่อยมาล้างออกบัดนี้คือว่าเบาว่องว่าหนึ่งหั่นนะเออคักอหลีจังหวัดสบู่นี่นั่นเอาค่อยชูแม่นบ่ค่อยอาบน้ำอาบมันทั่วแล้วข้อยก็เอาสบู่นั่นลูบไปตามกระโตคนนั้นลูบไปลูบน้ำแข็งน้ำขาน้ำหัวน้ำตีนมันนี่ครบหมดเลยค่อย
เออ เออ
ค่อยออกมาแต่อุแต่แองค่อยค่อยก็ไปบนอื่นมื้อนั้นแฮงแต่แล้วลงไปใหญ่งัวอยู่อยู่ผู้อยู่ทงพุ่นมาแต่พุ่นก็จังล่างคือจะว่า
มัน
เออ
มันใกล้หนานาทีมันจะเป็นชิปนาทีแล้วนะคะ
เออโอ้เท่าใดก็ยามันนะคือว่าลูมคือกันก็ลูมมันยังออกแต่กระโตนี่เอาแล้วคักกะหลีว่าชบูนี่นะ
อื
คักแล้วคักแล้วว่ะคันก็คือผู้ชาวเนาะเขาผู้มักอนามัยแห่งที่คักกันนั่นนั่นคอยมาเบิ่งเนี่ยนะผู้ชาวบ่นี่นะล้างหน้าล้างยามมื้อเช้ามาเนี่ยคอยบ่ได้เอาล้างหน้าล้างหยังเทื่อดอกมีแต่คอยเวลาคอยอาบน้ำแล้วคอยชูซื่อๆคอยแพงมันอยู่นี่เบิดตัวนี้คอยก็สิสั่งเอาใหม่อยู่ได้
ม แพงเลยประตูแพงสบู่
มันคักมันคักในใจคอยนะคักแล้วชบูนี่นะกับแป้งทุพันนี่ก็ว่าว่าคักชมราคามันแล้วกุ้มค่านะนี่นั่นอันแชนแชนเช้านั่นกุ้มค่าแล้วอันนี้นั่นคักคักอลีนั่นแป้งทุพันนั่นเบิดโอ้ยเบิดเดือนเดือนชิปเอ็ดนี่ก็ยันยันบดพันเบิดดอกเพราะมันน้อยเดียวนึงได้เฮาอัน
เออใส่ผู้เดียวก็บ่เปลืองบ่ได้
อืม มันบ่ได้อัน
ยังหาเดือนผู้เดียวข่อย
แม่โอ้ยหักชีแม่นความเจ้าชีหาเดือนแท้โอ้คักคักยังว่าทุพันนั่นนี่นะคักอลี
เออ
อันแต่เก่านั่นค่อยหักยามกลางคืนเนาะเวลานอนน่ะนะตื่นมาเช้าอันตื่นมาลางเทื่อตื่นมาเช้ามาที่ห้าโมงเฮาเจาะน้ำเมือนี่คมในปากในคอนี่นะข้าวเว้าขออนุญาตนะมันข้าวปากเฮานี่เดี๋ยวนี้มิดช่อยม้อยปานหยังเอาแล้วคักอลีนี่ว่า
อืม
เออ
คักคักยาอันนี้ก็ดีอันมัน
อ่าโอเคเนาะ
เออเออมันระงับกินปากเฮาได้นะนะคักอลีสำคัญกับเขาว่าอาอมมันยาบุอมมุตันตะกี้นะเขาใช้กลับมานั่นตะกี้ว่าอยู่ห้องลูกคนเดียวเราพ่อกาโอ้ยนั่งเป็นช่องแมทนำกันเราปากมาคิ้วปากคิ้วโผล่โผล่โผล่คิ้วปากมันเดี๋ยวจนชื่อมาให้มันอันยาอันอมมันให้เช่าอันมินปากนั่นชื่อมามาให้มันกลับหนึ่งจังมิดเช่ม้อยมันก็ดีมันตายแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ไปเด็ดยังประตู
เฮ็ดพี่ช้างอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เออนั่งฟังตัวเว้าอยู่
หมอพังแล้วแล้วค่อยว่าเบิดมือก็พังบ่เบิดดอกเรื่องเว้านี่นะอืมคันคันว่าเป็นเป็นโคชกนี่เป็นที่หนึ่งค่อยนั่นเรื่องการเว้านี่
เนาะประตู
เออจังซี่นะ
อืม